อยากจะขายอสังหาต้องทำสัญญาเปิดหรือสัญญาปิดกับเอเจนต์ดี สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับคนขายอสังหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอสังหาเนี่ย แล้วอยากจะฝากให้เอเจนต์หรือนายหน้าเนี่ยช่วยขายอสังหาชิ้นนั้นให้กับคุณ มีคำถามใช่ไหมคะว่าอยากจะทำสัญญาเปิดหรือสัญญาปิดดี ก่อนที่จะไปรู้ว่าทำอะไรดีกว่ากัน ขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับสัญญาเปิดกับสัญญาปิดให้ฟังก่อนนะคะสำหรับสัญญาเปิดนะคะ หรือ การที่ทำสัญญาแบบฝากขายกับเอเจนต์โดยไม่มีข้อผูกมัด จริงๆสัญญาเปิดเองเนี่ย ถ้าเป็นเอเจนต์ทั่วไปก็ไม่ได้มีการทำสัญญาอะไรกันค่ะ เป็นแค่มีการฝากขายหรือฝากเช่ากับเอเจนต์นะคะ ข้อมูลที่ต้องส่งให้ก็จะเป็นข้อมูลว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นอยู่ที่ไหน ประเภทอะไรนะคะ ราคาเท่าไหร่ พื้นที่เป็นกี่ตารางวา กี่ตารางเมตร ถ้าเป็นคอนโดก็อยู่ชั้นไหน ขายเท่าไหร่ ราคาที่ขายรวมค่าใช้จ่ายวันโอนแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็มีการส่งรูปภาพให้กับเอเจนต์นะคะ บางเจ้าไม่มีการทำสัญญาอะไรกันเลยนะ หรือไม่มีการกรอกข้อมูลอะไรใดๆ ก็เพียงแค่ว่า ฝากขายผ่านบางทีส่งข้อมูลทาง LINE ส่งข้อมูลทางอีเมลนะคะ หรือบางทีก็โทรคุยกับบริษัทเอเจนต์แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการฝากขายแล้วนะคะ แต่อีกประเภทหนึ่งนะคะที่เราได้ยินกันก็คือการทำสัญญาปิดหรือ Exclusive Contract นะคะ เป็น Exclusive กับทางเอเจนต์ใดเอเจนต์หนึ่งค่ะ การทำสัญญาปิดเนี่ยจริงๆแล้วมีข้อดีเยอะเหมือนกันเลย อย่างเช่น เราจะได้รู้ว่าอสังหาชิ้นนั้นน่ะฝากไว้ที่กับเอเจนต์ไหน เอเจนต์นั้นก็จะเป็นคนดูแลตลอดระยะเวลาในการที่ทำสัญญา ซึ่งระยะเวลาในการทำสัญญาก็มีแตกต่างกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี แต่ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำก็คือประมาณ 1 ปีนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะเอาข้อมูลนะคะ ไปทำการตลาด ไปถ่ายรูปทรัพย์ แล้วก็เอาไปโปรโมทในช่องทางต่างๆ ก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นนิยมทำกันที่ประมาณ 1 ปีค่ะ แต่การทำสัญญาปิดค่ะ จิ๊บมี 2 มุมมอง อยากจะมาแชร์แล้วกันค่ะ ถ้าเป็นมุมมองของเอเจนต์ เอเจนต์อยากทำ นะคะ เพราะว่าเราจะได้เป็นเอเจนต์คนเดียวที่ได้ขายอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นสมมุติว่าเราจะออกไปทำการตลาดอะไรแล้วก็แล้วแต่อย่างเช่นทำป้ายนะคะ ติดหน้าที่ดิน ออกไปทำป้ายตามเสาไฟฟ้านะคะ เอาไปประกาศทางออนไลน์ หรือเอาไปประกาศตามสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์บ้าง เราไปลงโฆษณาเราเสียตังค์แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสัญญาเปิดเนี่ย บางครั้งเนี่ยลูกค้าที่สนใจบางทีไปติดต่อกับเจ้าของเองนะคะ หรือมีเอเจนต์อื่นเอาไปขายได้แต่การทำสัญญาปิดเนี่ยมันเป็นการ make sure แล้วว่าอสังหาชิ้นนั้นเราขายได้คนเดียว ถ้ามีเอเจนต์มาสนใจ เอเจนต์อื่นๆก็จะมา co กับเรานะคะ เราจะถึงตรงกับทางเจ้าของทรัพย์นั้นได้เพียงผู้เดียวนะคะ มั่นใจได้ว่าราคาที่ยืนยันกันแล้วเนี่ยจะขายเท่านี้และจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่เมื่อขายได้ นี่คือข้อดีของการทำสัญญาปิดเหมือนกับว่าเราทำไปแล้วเราไม่เสียแรงฟรี และอีกอย่างการติดตามของผู้ขายเองก็จะทำได้ง่ายสมมุติมีที่ดินแปลงหนึ่งถ้าเกิดฝากขายเอเจนต์หลายเจ้าก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปขายเอาไปทำการตลาดกันยังไงบ้างแต่ถ้าเราฝากเจ้าเดียวใช่ไหมคะก็ทำโทรตาม follow up กับเอเจนต์นั้นได้เลยนะคะลูกค้ามาดูลูกค้าเป็นยังไงเอาไปลงประกาศที่ไหนทางเจ้าของทรัพย์ก็จะรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดแต่ข้อเสียก็มีอยู่เช่นเดียวกันค่ะ คือเจ้าของเองก็จะมองว่าถ้าฝากกับเอเจนต์เจ้าเดียว มันก็เหมือนกับไปปิดโอกาสในการที่จะทำให้เอเจนต์อีกหลายๆเจ้ามาช่วยขาย นะคะซึ่งตรงนี้จิ๊บมองว่ามันแล้วแต่มุมมองนะมันแล้วแต่ว่าทรัพย์ที่คุณไปฝากน่ะคุณ ไปฝากกับเอเจนต์คนไหนถ้าคุณฝากกับเอเจนต์ที่เขาเป็นมืออาชีพเอเจนต์ที่ทำการตลาดให้คุณเต็มที่คุณก็ไว้ใจได้ว่าอสังหาชิ้นนั้นจะถูกดูแลโดยเอเจนต์ที่มีคุณภาพแต่ถ้าคุณเอาไปฝากกับเอเจนต์ที่ไม่มีคุณภาพเท่ากับว่าคุณไปฝากความหวังไว้ทั้งหมดกับเอเจนต์ท่านนั้นคนเดียวนะคะซึ่งโดยปกติแล้วอสังหาในเมืองไทยในตลาดส่วนใหญ่จิ๊บก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นในลักษณะของสัญญาเปิดหรือการที่ไม่ได้ทำสัญญากันระหว่างเจ้าของหรือเอเจนต์ในการฝากขายนะคะคือจะเป็นในลักษณะของฝากขายนะถ้าขายได้คุณได้รับค่าตอบแทนนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นมากกว่า แต่มาดูกันค่ะว่าแล้วอสังหาแบบไหนที่เหมาะกับสัญญาปิดอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของจิ๊บมองว่าเรื่องบ้านนะถ้าเป็นบ้านในหมู่บ้านทำสัญญาปิดน่าจะ work กว่าเพราะอะไร เพราะว่าการที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแบบลูกค้าที่จะเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นบ่อยๆอ่ะ คือส่วนใหญ่แล้วหมู่บ้านก็จะมีการสกรีนถูกไหมคะ คนเข้าคนออกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นคนที่เห็นป้ายโฆษณาจากในหมู่บ้าน ถ้าเราเป็นเจ้าของติดป้ายเอง ก็จะมีแต่คนในหมู่บ้านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการหาลูกค้า จากข้างนอกก็อาจจะทำได้ยาก วิธีการนะคะที่เขาไปฝากขายกับเป็นสัญญาปิดก็คือว่าบ้านจะถูกติดป้ายไว้อยู่แล้ว แต่เอเจนต์เองจะไปทำการตลาดนอกบ้านนอกเส้นทางนั้น เช่นการติดป้ายต่างๆตามเสาไฟฟ้านะคะ การทำการตลาดออนไลน์นะคะ ปักหมุดตรงนู้นตรงนี้ลงเว็บไซต์แพลตฟอร์มนู้นแพลตฟอร์มนี้แล้ว lead คนเข้าไปดูในบ้าน อันนี้ก็จะเหมาะสมเพราะว่าคนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ อย่างที่2ก็คือจะเป็นทรัพย์ประเภททรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะ อย่างเช่นโรงงานโกดังหรือทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง บางเจ้าของรู้สึกว่าเอเจนต์บางเจ้าก็ไม่น่ารัก เอเจนต์บางเจ้าก็คุยไม่จบ เอเจนต์บางเจ้าก็ทำงานไม่ professional เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเลือกเอเจนต์ในการประสานงานแค่คนเดียวนะคะ แล้วให้เอเจนต์คนอื่นๆเนี่ยติดต่อประสานงานคนนี้แทนนะคะ เขาจะได้ track ได้ถูกว่าคนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้ว เอเจนต์คนไหนมาเขาก็จะเอเจนต์คนที่เป็นคนทำสัญญาก็จะคอยสกรีนให้นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อดีของการทำสัญญาปิด ส่วนสัญญาเปิด ส่วนใหญ่ที่เป็นทรัพย์แบบคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ คอนโดจะไม่ค่อยมีสัญญาปิดสักเท่าไหร่ ยกเว้นเป็นคอนโดราคาสูงมากๆนะคะ หรือราคาแพงมากๆที่เจ้าของเองอยากจะให้มอบหมายให้เอเจนต์คนนี้หรือบริษัทนี้ดูแลอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่ราคาสูงนะคะ มันก็จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ คือลูกค้ามันไม่ได้มาหามาจากออนไลน์ มันต้องใช้ connection หรือการทำการตลาดบางอย่างเพื่อได้ลูกค้ามานะคะ ส่วนคอนโดโดยทั่วไปแล้วที่จิ๊บเห็นก็จะเป็นการทำสัญญาเปิด เพราะมันมีการซื้อง่ายขายคล่องแล้วเขารู้สึกว่าเอเจนต์ในตลาดคอนโดเนี่ยมันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะกระจายให้หลายๆเอเจนต์ช่วยกันทำการตลาดเพื่อให้เกิดการซื้อขายได้อย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับจิ๊บนะคะ จิ๊บมองว่าสำหรับเอเจนต์เองเนี่ยแล้วแต่ละกันค่ะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าได้สัญญาปิดมาจากทางเจ้าของก็จะดีในเรื่องของการทำงาน บางคนก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็มีอยู่ในตลาดฉันสามารถทำการตลาดให้ลูกค้าทุกๆอันได้ แต่การทำสัญญาปิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เอเจนต์ต้องทำเลยก็คือว่าความรับผิดชอบในการดูแลทรัพย์นั้นๆในการทำการตลาด ถ้าเอามาดูแลไว้คนเดียวแต่ไม่ทำการตลาด การขายมันก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนทั้งเป็นเจ้าของนะคะ เป็นไอเดียในการที่จะคุยกับเอเจนต์ว่าอยากจะทำเป็นสัญญาเปิดหรือสัญญาปิดนะคะ แล้วก็เป็นไอเดียให้กับทางเอเจนต์เองนะคะ ว่าจะไปคุยกับลูกค้าว่าจะทำสัญญาแบบไหนนะคะ แล้วยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะ เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆรวมถึง YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ จิ๊บก็จะมีความรู้เกี่ยวกับอสังหามาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ